ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสุรชัยแก่นศักดิ์สิริ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกหลวง หมู่ 6 ตำบลธาตุทอง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ พอดีหมู่บ้านโคกหลวงครับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบปี 2558 นะครับ โดยการส่งเสริมของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ช่วยส่งเสริม ให้ชาวบ้านนะครับ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ให้ มีความพออยู่พอกินนะครับ ให้ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่กินได้นะครับ ไม่เน้นการขายนะครับเพราะว่าเหลือแล้วค่อยๆขาย ส่วนนั่นก็เป็นถั่วดินนะครับถั่ว ดินไปเนาะ นะครับพาไปดูสวนถั่วดิน หรือถั่วลิสงนะครับชาวบ้านเรียกถั่วดิน
ที่นี่จะส่งเสริมการปลูกแล้วก็มีพ่อค้ามารับอะไร
ครับ ที่นี่นะครับก็มีการส่งเสริมการปลูกนะครับ แล้วก็มีพ่อค้ามา รับซื้อนะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่แก่เต็มที่นะครับก็ขอให้ดูนะครับว่า ก็มีเม็ดอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่เต็มที่นะครับ ถ้าถึงเวลาก็จะมี ฝักเยอะกว่านี้นะครับ ซึ่งนะครับอันนี้ก็ส่ง ให้เกิดมีรายได้ในครัวเรือนนะครับปลูกแล้ว ขายในชุมชนก็ และหมู่บ้านข้างเคียงก็หมดแล้วนะครับ เนี่ยเพราะว่าเป็นที่ ชื่นชอบของคนในหมู่บ้านในการต้มแล้วอร่อยดีครับ อย่างพริกนะครับก็ปลูกนะครับปลูกพริก ปลูกพริกปลูกข้าวโพดปลูกมะละกอ หรือสิ่งต่างๆนะครับ ที่อยู่ในครัวเรือนนะครับ และเลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเป็ดพวกไก่นะครับพวกสุกรนะครับ เน้นบริโภคในครัวเรือนนะครับ เพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันไม่แน่นอนเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็มีความ สนใจนะครับ เริ่มปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะละกอนะครับ และ ปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ นอกจากจะปลูก ผักกินเองนะครับปลูกผักสวนครัวกินได้แล้วปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้แล้วยังปลูกไม้ผสมผสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกต้นสักยางนาพะยุง ต้นแดงนะครับ และพืชสมุนไพรนะครับ ในแปลงนี้จะมีการปลูกที่หลากหลายนะครับ มีมะขามป้อมนะครับ หญ้านี่ก็เอาไว้คลุมดินก่อนนะครับพอมันโตขึ้นหน่อยยาวขึ้นหน่อยก็จะตัดคลุมดิน และอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปให้วัวนะครับก็มีการเลี้ยงวัวด้วยนะครับ เป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งนะครับไอ้พืชส่วนพืชสมุนไพรนะครับ ก็จะเป็นพวก ไอ้ น้อยนานะครับ น้อยหนาต้นอยู่ทางนู้น <laughs> มีน้อยหนามี ไอ้เขาเรียกอะไรพวกกระชายนะครับกระชายขาวกระชายดำมีขมิ้นขึ้นนะครับ มีขมิ้นชันนะครับ พึ่งตัวเองได้นะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ซึ่งต้นไม้เหล่านี้นะครับปลูกไว้เพื่ออะไรครับรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าอากาศทุกวันนี้มันร้อนนะครับร้อนและแรงนะครับ ก็มีการ ต่อยอดนะครับจากการปลูกพืชผักของตัวเราเองได้แล้วก็มีการส่งเสริมปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งนะครับผมเนี่ยฮะ ชาวบ้านนะครับก็นำหลักแนวคิดนะครับ ที่ทางพัฒนาส่งเสริมนะครับ เป็นการขยายผลส่งเสริมให้ชาวบ้านนะปลูกต้นไม้ตามหัวไร่ไปนานะครับ เพื่อสร้างป่าให้มากๆขึ้นนะครับ เพื่อให้ สิ่งแวดล้อมดีนะครับ เพราะว่าต้นไม้โตขึ้นแล้วนอกจาก เป็นไม้ใช้สอยนะครับยัง นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะครับ ที่ปลูกแซมนะครับสับปะรดก็เป็น ออกลูกแล้วนะครับ สับปะรดครับ นะครับ มีความเป็นอยู่ที่ดีของชาวบ้านก็ อาศัยหลักนะครับ หลักความเอื้อเฟื้อนะครับ ฮักแพงแบ่งปันนะครับ อาศัยหลักเหล่านี้ ซึ่งโดยสรุปแล้วก็ทำให้ชาวบ้านของเราก็มีความสุขนะครับ มีความสุขเพราะว่า สิ่งต่างๆ เรามาเน้นการซื้อขายนะครับเพราะว่าเงินบางครั้งมันก็ซื้ออะไรไม่ได้นะครับ อย่างโควิดที่ผ่านมานี่ ออกไปตลาดก็ได้เพราะถูกกักตัวเงี้ยเราต้องเอาของ ที่เรามีนะครับ ไปแบ่งปันนะครับ ให้กับผู้ที่ถูกกักตัวตัวอย่างนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่ได้ ที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนมาส่งเสริมครับน้อมรับ หลักปรัชญาเขตมาใช้ก็เกิดประโยชน์แก่หมู่บ้านนะครับ ให้หมู่บ้านเรา มีความสุขนะครับและก็ขอบคุณครับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนครับที่ช่วยส่งเสริมนะครับ ให้หมู่บ้านของเรา ได้นำหลักปรัชญาคิดมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หมู่บ้านของเรานะครับ สวัสดีครับ